ชมให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ฟ้าถามว่าเรา
ออกอีเวนต์ทั้งทีก็ต้องจัดเต็มนะคะเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มจริงๆนะแทบจำไม่ได้เลยนะคะแต่นี่คือช่าบันทึกของตุ๊ดนะคะ รอบนี้ไม่ได้มาโชว์ค่ะ แต่ว่ามาในฐานะอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ในฐานะรุ่นพี่ร่วมพูดคุยเรื่องวงการ drag queen นะคะ ที่ตอนนี้กระแสดีขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะจนทำให้ปีนี้เหล่า drag สามารถจัดงานใหญ่ Drag Bangkok Festival ได้ด้วย วงการ drag ค่ะกำลังเติบโตนะคะ คนในวงการก็ต้องพัฒนาตามเหมือนกัน อย่างการทำคอนเทนต์ค่ะ ที่นอกจากจะไปตามกระแสไปตามเทรนด์ให้ไม่ตกเทรนด์แล้วเนี่ยยังต้อง create ค่ะเอาให้แปลกใหม่ แต่สำหรับคุณช่าค่ะ ที่ก็อยู่ในวงการมานาน อายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เลยขอปรับคอนเทนต์มาเป็นแนวนั่งทอล์กแทนพูดคุยค่ะ ซึ่งกำลังไปได้ดีใน YouTube เลยตอนนี้ นั่นคือรายการความสัมพันธ์ 101 นะคะ ที่ชวนเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาแชร์กันค่ะ เล่าประสบการณ์ชีวิต แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณช่ามองว่าในโลกที่ทุกอย่างเร็วไปหมดค่ะ และคนก็ใช้ชีวิตกับโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ก็อาจจะทำให้หลายคนหลงลืมความสัมพันธ์กับคนรอบตัวไปค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้ฟ้าถามว่าเรา
มันเหมือนกับว่าเวลาเราคุยกับใครหรือแขกรับเชิญที่มันแบบต่อหน้าอย่างเงี้ยเราใช้เวลาเขาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงในการคุยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันลึกซึ้งกว่าการคุยที่มันเป็นการคุยเท็กซ์แบบที่ทุกวันเราทำแบบเนี้ยจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนกลับมาเริ่มคุยกับคนรอบข้างแบบนี้เหมือนกันคอนเทนต์มันโตตามตัวค่ะแต่ก่อนเราอาจจะโพสต์เรื่องตลกตลกอะไรเงี้ยถ้าพอ มันก้าวผ่านเข้าสู่วัยหนึ่งอะไรเงี้ยความคิดเราก็เปลี่ยนพอตอนนี้เราก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบพูดเรื่องรู้สึกว่าถ้าคนมาเสพคอนเทนต์เราก็อยากจะให้เขาได้อะไรกลับไปด้วยประมาณนั้น
นอกจากรายการนั่งทอล์กนะคะ อีกคอนเทนต์ใหม่ที่คุณช่าเปิดตัวแล้วก็ยิ่งแปลกแล้วก็ดูไกลจากภาพลักษณ์ไปเยอะเลย นั่นคือคอนเทนต์ที่ชื่อว่าฟังหูไว้หัวค่ะ เกี่ยวกับอะไรเขาเล่ากันเรื่องประวัติศาสตร์เลยค่ะทำออกมาในรูปแบบการเล่าให้ฟังแบบย่อยง่ายนะคะ แล้วก็ยังจะมีรายการรวมตัวเพื่อนในแก๊งตุ๊ดซี่ด้วยค่ะ